สวัสดีค่ะ จุดเต๋าเข้าครัวมาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้จะมาชวนทำเมนูทอดยอดนิยม นั่นก็คือกุยช่ายทอดหรือขนมกุยช่ายค่ะ พร้อมบอกสูตรน้ำจิ้มกุยช่ายรสเด็ด ผักกุยช่ายจะเป็นผักที่มีฤทธิ์ร้อน เพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายได้ดีเลยค่ะ จึงเหมาะอย่างมากที่จะรับประทานในช่วงฤดูหนาวและฤดูฝนที่มีอากาศชื้น ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ มาดูส่วนผสมในการทำขนมกุยช่ายหรือกุยช่ายทอดกันค่ะ ก็จะมีแป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว น้ำมันพืช น้ำตาลทราย เบกกิ้งโซดา เกลือ พริกไทย ซีอิ๊วขาว น้ำเปล่า แล้วก็กุยช่ายค่ะ นำกุยช่ายไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำกุยช่ายมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ หั่นประมาณชิ้นละ 1 นิ้วก็พอค่ะ พอหั่นกุยช่ายเป็นชิ้นๆแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำตัวขนมกุยช่ายกันเลยค่ะ เทกุยช่ายใส่ลงไปในชามค่ะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทราย ตามด้วยเกลือ ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น เบกกิ้งโซดา แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ ทำการปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาคลุกเคล้าส่วนผสมแล้วก็กุยช่ายให้เข้ากันเลยค่ะ บีบไปเรื่อยๆค่ะ จนเครื่องปรุงที่เราใส่ไปนะคะ เขาซึมแทรกเข้าไปในตัวกุยช่ายค่ะ แล้วตัวกุยช่ายเขาก็จะมีความนุ่มแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะพักกุยช่ายไว้เป็นเวลา 30 นาทีนะคะ ให้กุยช่ายเขาดูดเครื่องปรุงเข้าไปค่ะ ช่วงระหว่างรอเราไปทำน้ำจิ้มกุยช่ายกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำน้ำจิ้มก็มีไม่มากนะคะ นำหม้อมาเตรียมไว้ค่ะ เทน้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยน้ำส้มสายชู ซีอิ๊วดำ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแดงสับนะคะ แล้วก็นำขึ้นตั้งไฟได้เลยค่ะ เคี่ยวให้น้ำตาลทรายละลาย แล้วก็กวนต่อไปอีกประมาณ 5 นาทีนะคะ เพื่อให้กลิ่นของน้ำส้มสายชูระเหยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำจิ้มของขนมกุยช่ายค่ะ พักไว้ให้เย็น มาดูในส่วนของขนมกุยช่ายกันต่อค่ะ หลังจากที่เราพักตัวขนมกุยช่ายทิ้งไว้นะคะ ตัวกุยช่ายสังเกตไหมคะ เขาจะคายน้ำออกมานะคะ จะไม่บีบน้ำทิ้งนะคะ เทแป้งมันลงไปเลยค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งข้าวเหนียวค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ แล้วทำการบีบค่ะ บีบให้ตัวกุ้ยช่ายแล้วก็ตัวแป้งเข้ากันเลยนะคะ ให้ตัวกุ้ยช่ายเขาคายน้ำออกมาให้ได้เยอะที่สุดค่ะ บีบขย้ำไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะว่าสีของตัวแป้งจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ได้ที่แล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะนำตัวแป้งเทใส่ลงไปในกระทะค่ะ แล้วก็จะทำการกวนนะคะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดมือ จนกว่าแป้งเขาจะมีความข้นแล้วก็เกือบสุกค่ะ กวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ โดยใช้ไฟกลางนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาใส่ในตัวแม่พิมพ์ค่ะ ใส่ในตัวแม่พิมพ์ถาดรองนะคะ วันนี้เราใช้เป็นถาดรองขนาด 8x8 ค่ะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทำการเกลี่ยให้ขนมกุ้ยช่ายเต็มถาดเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ทำการเกลี่ยขนมเรียบร้อยนะคะ ยกถาดขึ้นแบบนี้แล้วก็กระแทกลงไปสัก 2-3 ครั้งค่ะ ขนมจะได้แน่นนะคะ ทีนี้เราก็จะนำขนมไปนึ่งเลยนะคะ โดยการนึ่งเราจะใช้เวลาในการนึ่งเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ โดยใช้ไฟกลางนะคะ หลังจากครบกำหนดเวลาแล้วนะคะ ขนมเราก็สุกดีแล้วค่ะ ยกขนมขึ้นมาตั้งไว้แบบนี้ พักขนมไว้ให้เย็นเป็นเวลา 1 ชั่วโมงค่ะ ให้เขาเซ็ตตัวก่อนนะคะ ตอนนี้ขนมก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดขนมกันเลยค่ะ นำมีดมาแซะด้านข้างแบบนี้นะคะ ทั้ง4ด้านเลยค่ะ จากนั้นก็คว่ำขนมลงเลยค่ะ คว่ำหน้าขนมลงแบบนี้นะคะ กระแทกเบาๆค่ะ ให้ขนมเขาหลุดออกมานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นำมีดมาตัดแบ่งเลยค่ะ พอตัดขนมกุ้ยช่ายเป็นชิ้นๆเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เทน้ำมันใส่ลงไปในหม้อค่ะ ตั้งน้ำมันเตรียมไว้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำกุ้ยช่ายที่เราตัดไว้เป็นชิ้นค่ะ มาคลุกกับแป้งข้าวเจ้านะคะ คลุกเบาๆนะคะ คลุกให้ตัวแป้งข้าวเจ้าเขาเกาะกับตัวขนมกุ้ยช่ายแบบนี้ค่ะ เพื่อเวลานำขนมกุ้ยช่ายไปทอดนะคะ ตัวขนมกุ้ยช่ายด้านนอกเขาจะได้มีความกรอบค่ะ ด้านในเขาจะมีความนุ่มนะคะ พอน้ำมันร้อนก็นำขนมลงไปทอดได้เลยค่ะ ในการทอดให้ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมากค่ะ เพราะว่าตัวขนมจะไหม้ง่ายค่ะ นี่ค่ะ ตัวขนมก็กรอบได้ที่แล้วนะคะ เหลืองได้ที่แล้วค่ะ ตักขึ้นพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ขนมกุยช่ายค่ะ หรือว่ากุยช่ายทอดกรอบนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ จะมีความกรอบนอกนะคะ แล้วก็มีความฉ่ำด้านในค่ะ หอมกุยช่ายเลยนะคะ มีประโยชน์มากๆ เลยค่ะ ลองนำสูตรกุยช่ายทอดไปทำทานกันได้นะคะ หรือใครจะนำสูตรนี้ไปทำขายก็ได้เช่นกันค่ะ ทำได้ง่ายๆ ใช้วัตถุดิบไม่มากเลยนะคะ เสิร์ฟร้อนๆ กรอบๆ พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ รับรองว่าอร่อยจนหยุดไม่ได้ทีเดียวเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยค่ะ จุดเตายังมีเมนูอีกมากมายมานำเสนอ จะได้ไม่พลาดกันค่ะ สำหรับวันนี้จุดเตาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ